สวัสดีครับพบกันในคลิปนี้ครับไม่ได้เจอกันวันสองวันนะครับก็ insert นำเสนอข่าวสารของพี่แอฟทักษอรและนนกุลชานนท์เนาะ ต้องบอกเลยว่าขอแสดงความยินดีกับพี่ลูกน้ำด้วยนะครับ สละโสดแล้วเนาะเดี๋ยวคู่ต่อไปจะเป็น พี่แอฟนนกุลนะครับ ในคลิปนี้ insert loop มาเป็นภาพนิ่งนะครับก็ยาวกันต่อเนื่องทั้งคลิปเลยนะแต่ว่ายาวมากคลิปนี้เรามาแลกเปลี่ยนกันกับโมเมนต์ความน่ารักแบบนี้นะครับเปิดมาตรงนี้ครับ ย้อนกันหน่อยครับผมเมื่อวันก่อนแล้วเนาะ insert ภาพอีกรอบหนึ่งครับมอบความสุขกันตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะ insert อันนี้ loop เป็นภาพนิ่งนะครับ น่ารักมากๆนะนี่มีคอมเมนต์บอก ให้ภาพแต่ละมุม insert ครับแล้วจึงจากส่วนของ งานนะครับ โอเคครับนี่เดี๋ยว ให้ภาพ loop บน จะเห็นนนกุลอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะพี่แอฟด้วยนะ ก็มีภาพหมู่ อันนี้ผมจริงๆมันเป็นภาพนิ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวนะผม insert เป็นภาพนิ่งนะครับ ให้ความน่ารักนี่ loop กันอีกรอบนะน่ารักมากๆอยากดูทุกวันนี่มีคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวรอนนกุลกับพี่แอฟนะครับนะ แต่งนะครับแต่ง แน่นอนแน่นอน จริงมีคำถามเยอะมากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็บอกว่า เนี่ยคู่ต่อไปก็พี่แอฟนนกุลแน่นอนนะพี่สาวนนกุลแล้ว นี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าแน่นอนแน่นอน ประมาณสัก ไม่ถึงไม่เกินปี ไม่เกินปีหน้าไหมครับนะ เดี๋ยวต้องมีข่าวดีแน่นอนอย่างที่ผมพูดนะครับ ก็เรื่อยๆนะอัปเดตกันนะครับบางทีเรา ก็พูดคุยกันใน คอมเมนต์ insert กันไม่ยาวในคลิปนี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะก็มา insert ย้อนหลังนะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรอัปเดตเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมีก็ไม่พลาดที่จะมาเสนอกันนะแต่อาจจะ delay นิดนึงเนาะ มอบความสุขกันครับขอทุกคน happy มีความสุขเจอกันคลิปต่อไปครับ